นูน้อยผ้าคลุมสีแดงกับเพื่อนขนฟู หนูน้อยคนหนึ่งชื่ออัญญา เธอมีผ้าคลุมสีแดงสดใสที่แม่ถักให้ด้วยความรัก ผ้าคลุมนี้ทำให้อัญญาดูโดดเด่นเสมอในป่าใหญ่ที่เธอชอบไปวิ่งเล่น วันหนึ่งแม่ให้อัญญาเอาตะกร้าขนมไปให้คุณยายที่บ้านอีกฝั่งของป่า แม่เตือนว่าเดินตามทางดีๆนะลูก อย่าแวะข้างทาง และระวังหมาป่าตัวใหญ่ที่เล่าลือกันว่าน่ากลัว อัญญาออกเดินทางไปตามทางในป่า เธอรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็แอบกลัวเรื่องหมาป่าที่แม่เล่ามา เธอเดินไปอย่างเงียบๆและระมัดระวัง จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดัง กรอบ และมีหมาป่าตัวใหญ่โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ มันมีขนสีเทาเข้มและดวงตาสีเหลืองทอง อัญญากลัวจนตัวแข็ง หมาป่าไม่ได้คำรามอย่างที่เธอคิด มันกลับยื่นจมูกมาดมตะกร้าขนมของเธอเบาๆ แล้วก็ทำเสียงฟุดฟิต เหมือนกำลังดมกลิ่นอย่างอยากรู้อยากเห็น อัญญามองหมาป่าอย่างประหลาดใจ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เล่าลือกันเลย ดูเหมือนมันจะหิวมากกว่าเธอ จึงหยิบขนมปังชิ้นหนึ่งในตะกร้าส่งให้ หมาป่ารับขนมปังไปกินอย่างเอร็ดอร่อย มันกระดิกหางอย่างดีใจ ก่อนจะนำทางอัญญาไปตามทางลัดที่สั้นกว่า เมื่อไปถึงบ้านคุณยายหมาป่าก็ไม่ได้กระโดดเข้าไปในบ้านอย่างที่เธอเคยได้ยินมา มันแค่นั่งรออยู่หน้าประตูอย่างเงียบๆ คุณยายเปิดประตูออกมาและไม่ได้ตกใจที่เห็นหมาป่า เธอยิ้มและลูบหัวมันอย่างอ่อนโยน อ้าว ลูปินมาแล้วเหรอจ๊ะ คุณยายพูด อัญญารู้สึกประหลาดใจมาก คุณยายเล่าว่าลูปินเป็นเพื่อนที่ดีของเธอ มันแค่ขี้เหงาและชอบขนมปังอัญญายิ้มให้ลูปิน และรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่ได้ยินมาก็ไม่เป็นความจริงเสมอไป